สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน ขั้นตอนในพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย ดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 20 พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สืบทอดพระราชประเพณีในครั้งสมัยรัชกาลที่ 5 ให้มีพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย ดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ตามโบราณ ราชขัตติยราชประเพณี กำหนดพระราชพิธีเป็น5 ตอน คือ พระราชพิธีจารึก พระสุพรรณบัตร และพระราชลัญจกร ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 พระราชพิธีศรีสัจจปาน การเสกน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มหาศูนย์พิมาน พระบรมมหาราชวัง วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 พระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 และพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515